สบู่แอลมอนด์มะกรูด ใช้ล้างหน้าแล้วก็ถูตัวหอมสดชื่นติดทนนาน ก้อนละ สามสิบห้า บาท สาม ก้อนร้อย สนใจ add ไลน์ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เก้า สาม แปด เก้า เก้า นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะกับรางวัลดีเด่นแห่งปีนะคะ สาขาบันเทิงนะคะ สาขาบันเทิงดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณฉัตรนภาเขียวขำ ศิลปินนักร้องรางวัลสาขาบันเทิงดีเด่นนะคะ ก็ยินดีกับน้องปายปายโอริโอด้วยนะคะ ปายคือความภูมิใจของเราทุกคนนะคะ น้องปายนี่ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ น่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ ไม่ว่าน้องปายจะทำอะไรก็มีแต่คนรักและก็คนเอ็นดูนะคะ อันนี้ก็คือภาพน้องปายกับรางวัลนะคะ โอ้โห น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราเห็นลูกสาวเรานะคะ ลูกสาวทิพย์ของเราเนี่ยได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เราก็ปลาบปลื้มยินดีกับน้องด้วยนะคะอ่าอยู่ในสังคมที่น่ารัก อยู่ในสังคมที่ดีๆนะคะ ทุกคนนะอ่าก็ถือว่าน้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอให้น้องปายปายโอริโอดังๆปังๆนะคะ อยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยนะคะ ทุกคน นี่สวยมากๆนะคะ ทุกคนนะ สวยมากๆเลย จะว่าหล่อก็หล่อ จะว่าสวยก็สวยนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะอ่าดูแหวนนะทุกคน วันนี้ใส่แหวนนะคะ อืม ยังไงฝากกดติดตามแม่เพชรด้วยนะคะ อันนี้ก็คืองานนะคะ รางวัลดีเด่นแห่งปีนะคะ น้องปายก็ได้สาขาบันเทิงนะคะทุกคน อืม